สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หากเราไม่มีความกล้าหาญนี้ ไม่ว่าเราจะฝึกฝนมาดีเพียงใด เราจะรู้สึกอายหลังจากการต่อสู้จริงเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และเราจะไม่สามารถแสดงความสามารถของเราได้ แม้แต่ 30% ความคิดที่หยินแทนฟานปลูกฝังให้กับหลานเซียนหยูคือ การให้ความสำคัญกับความกล้าหาญและสติปัญญาเท่าๆกัน ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ และต้องคำนวณข้อมูลทั้งหมดของเครื่องบินรบอย่างแม่นยำ และไม่ประมาทตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่นักบินที่ยอดเยี่ยมสามารถทำได้ เอาละ จากนี้ไปเจ้าสามารถพักผ่อนได้ เจ้าสามารถพักผ่อนได้ประมาณ 8 ชั่วโมง เจ้าไม่จำเป็นต้องทำสมาธิ เจ้าสามารถเข้านอนเพื่อฟื้นฟูพลังงาน และผ่อนคลายจิตวิญญาณที่ตึงเครียดของเจ้า จีหงบินมองไปที่หลานเซียนหยูซึ่งมีดวงตาอยู่ในภวังค์แล้ว ดวงตาของหลานเซียนหยูเกือบจะหลุดโฟกัสพูดขึ้นว่า อาจารย์จี การสอบจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ จีหงบินกล่าวว่าการคัดเลือกเบื้องต้น จะเริ่มที่โรงเรียนของเราในอีก 9 ชั่วโมง เฉพาะผู้ที่มาจากชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงของเจ้าเท่านั้น ที่จะเข้าร่วม การคัดเลือกเบื้องต้นนั้นง่ายมาก ดังนั้นไม่ต้องกังวล การคัดเลือกเบื้องต้นส่วนใหญ่จะเป็นการยืนยันคุณสมบัติจากนั้น จึงเริ่มที่จะสอบครั้งต่อไป การสอบครั้งต่อไปจะมีขึ้นใน 3 วันต่อมา ดังนั้น หลังจากการคัดเลือกเบื้องต้นสิ้นสุดลง เราจะดำเนินการต่อไป ตกลงครับ หลานเซียนหยูไม่รู้ว่าเขากลับมาที่หอพักได้อย่างไรดังนั้น เขาจึงล้มตัวลงบนเตียงและผล็อยหลับไป การนอนหลับนี้ช่างหวานจริงๆ เช้ารุ่งขึ้นเฉียนเล่ยเป็นคนปลุกเขา ไปกันเถอะวันนี้ การสอบคัดเลือกเบื้องต้น ไม่รู้จะสอบอะไร หลานเซียนหยูล้างหน้าด้วยน้ำเย็น และในที่สุดก็ตื่นขึ้น แต่เขาก็ยังมึนงงอยู่เล็กน้อย ช่วงนี้เขาเหนื่อยมาก ความเข้มข้นในการฝึกฝนที่อาจารย์มอบให้เขา น่าจะมากกว่าโรงเรียนระดับเยาวชนที่มีพลังระดับสูงทั่วไป มากกว่า 2 เท่า ในความเป็นจริงหลานเซียนหยูเองก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไม อาจารย์จีและอาจารย์หยินถึงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเขาโดยเฉพาะอาจารย์จี เกือบทุกคนในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าเขา สิ่งเดียวที่ได้เปรียบคือวิญญาณยุทธคู่ของเขา แต่ทว่า ตอนนี้เขาไม่มีแรงคิดอะไรมากดังนั้น เขาจึงตามหลิวเฟิงและเฉียนเล่ยไปที่สนามฝึกขนาดใหญ่ ในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง นักเรียน 21 คนเข้าแถว คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือหัวหน้าห้องหลู่เฉียนชุนโดยธรรมชาติ หลู่เฉียนชุนยังอายุมากที่สุดในห้องเรียน ด้วยอายุ 13 ปีแล้ว ด้วยความสูงมากกว่า 1.7 เมตร เขามีรูปลักษณ์ของผู้ใหญ่อยู่แล้วดวงตาของเขาแหลมคม หลานเซียนหยูยืนเป็นคนสุดท้าย ไม่มีทางใครทำให้เขามีพลังวิญญาณที่เลวร้ายที่สุด การจัดอันดับนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของนักเรียน มู่ซ่งเทียน ยืนอยู่หน้าจีหงบินและหยินเทียนฟาน และอาจารย์ทั้งหมดของชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงอยู่ที่นั่น เมื่อเทียบกับสายตาที่ตกตะลึงของนักเรียนส่วนใหญ่ อาจารย์ทุกคนดูตื่นเต้นมาก พวกเขาทุกคนรู้ว่าการคัดเลือกครั้งต่อไปนี้ หมายถึงอะไร การจัดตั้งชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงของโรงเรียนเทียนหลัว เดิมทีมีไว้เพื่อจุดประสงค์นี้ แม้ว่าวันนี้จะเป็นเพียงการทดสอบเบื้องต้น แต่ก็เป็นการเริ่มต้นจริงเช่นกัน ในขณะนี้ที่ทางเข้าของสนามฝึกซ้อมขนาดใหญ่ มีคนสองคนเข้ามาเคียงข้างกัน ผู้ชายทางด้านซ้ายตัวสูง ผมสีเงิน รูปร่างหน้าตาหล่อเหลา เขาคือจางซือไค ผู้อำนวยการของโรงเรียนเทียนหลัว ผู้อำนวยการคนนี้ไม่ค่อยปรากฏตัว แต่เขามีสถานะที่สูงมากในดาวเทียนหลัว มีสถานที่ในการเมือง แต่คนที่มาด้วยคือชายหนุ่ม ด้วยคิ้วที่สวยงาม และดวงตาที่เปล่งประกายเขาดูเหมือนอายุเพียง 25 หรือ 26 ปีเท่านั้น เร็วและสูงด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าของเขา อาจารย์ทุกคนก้าวไปข้างหน้า ภายใต้การนำของหยินเทียนฟาน ผู้อำนวยการหยินเทียนฟาน พูดอย่างใจเย็นโดยไม่มีสีหน้า ผู้อำนวยการจางคุ้นเคยกับเขาเช่นนี้ และพูดด้วยรอยยิ้ม ทุกคนทำงานหนักวันนี้ เป็นการทดสอบครั้งแรก และข้าหวังว่าเด็กๆในห้องเรียนเยาวชนพลังสูงของเรา จะได้รับผลประโยชน์และผลลัพธ์ที่ดี ข้าจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่คือเฉินอี้เร่ยจากที่นั่น ศิษย์ของลานด้านใน เมื่อได้ยินคำว่าศิษย์ลานด้านใน ดวงตาของจีฮงบินก็หดตัวทันที และแววตาแห่งความอิจฉา ก็ฉายแววอยู่ในส่วนลึกของดวงตาของเขา เฉินอี้เร่ยพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า สวัสดีท่านอาจารย์ทุกคน ท่านคงจะเป็นศิษย์พี่หยินเทียนฟาน และศิษย์พี่จีหงบินใช่ไหม สวัสดีครับศิษย์พี่ทั้งสอง สำหรับอาจารย์คนอื่นๆเขาแค่พยักหน้าเล็กน้อย แต่สำหรับหยินเทียนฟานและจีหงเบน เขาคงคำนับ 30 องศา หยินเทียนฟานหลบเลี่ยงเขา และไม่ยอมรับการคำนับ ข้าถูกไล่ออก และยังไม่สำเร็จการศึกษา ข้าจะเป็นศิษย์พี่ของเจ้าได้อย่างไร จีหงบินพยักหน้าเป็นการตอบแทนพูดขึ้นว่าศิษย์น้องไม่ต้องมารยาทมาก เฉินอี้เร่ยหันไปทางจางซือไคและพูดว่า ผู้อำนวยการเรามาเริ่มกันเลย เอาละจางซือไคแสดงท่าทางเชิญชวนอย่างสุภาพ คำว่าศิษย์ลานด้านในเห็นได้ชัดว่ามีผลกระทบอย่างมากต่ออาจารย์ของโรงเรียนเทียนหลัวในปัจจุบัน อาจารย์ทุกคนพาเฉินอี้เร่ยไปพบกับนักเรียนชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูงเหมือนดวงดาวที่ถือดวงจันทร์ จางซือไคกล่าวว่านักเรียนเยาวชนที่มีพลังสูงเป็นความพยายามของโรงเรียนของเราและอาจถือว่าเป็นชั้นเรียนทดสอบได้การคัดเลือกนี้ยังเป็นโอกาสในการทดสอบผลการเรียนรู้ของพวกเขา หากผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจโรงเรียนของเราจะดำเนินการต่อไป เพื่อโปรโมทเฉินอี้เร่ยยิ้มและพูดว่าข้าขอให้เด็กๆเหล่านี้ประสบผลสำเร็จในการสอบ จากนั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ โปรดทำได้เฉินอี้เร่ยก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวและมาหานักเรียนชั้นเยาวชนพลังสูง 21 คนและพูดด้วยรอยยิ้มว่า สวัสดีนักเรียนทุกคน ข้ามีชื่อว่าเฉินอี้เร่ยการทดสอบเบื้องต้นในวันนี้ง่ายมากส่วนใหญ่จะทดสอบอายุกระดูกของทุกคนการฝึกฝนพลังวิญญาณและการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณโปรดรอสักครู่และออกมาทีละคนทำการทดสอบทีละคนตามข้อกำหนดอายุต่ำกว่า 12 ปีการทดสอบเริ่มต้นคือพลังวิญญาณที่ 20 ขึ้นไปและวิญญาจารย์ที่มีระดับ 30 ปีขึ้นไป สามารถที่จะปรับอายุเป็น 13 ปีได้เริ่มเลยจากซ้ายไปขวาหลู่เฉียนชุนเป็นคนแรกจากทางซ้ายเมื่อได้ยินเช่นนี้เขาก็ก้าวไปข้างหน้า โดยปกติแล้วเขาถือว่าเป็นผู้อาวุโสในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูงแต่ในเวลานี้เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด เขายืนนิ่งอยู่ต่อหน้าเฉินอี้เร่ยและกล่าวด้วยความเคารพว่า สวัสดีครับข้ามีชื่อว่าหลู่เฉียนชุน เอาละทำตามสบายเฉินอี้เร่ยยิ้มเล็กน้อยจับมือของเขาและลูกบอลโลหะก็ลอยขึ้นจากเหนือหัวของหลู่เฉียนชุนจากนั้นชั้นของแสงก็เริ่มเลื่อนลงจากด้านบนศีรษะของเขาส่องไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วตลอดทางจนถึงเท้าของเขา ลูกบอลโลหะกลับมา และติดอยู่ที่เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเฉินอี้เร่ย เฉินอี้เร่ยกล่าวว่า อายุกระดูก 13 ปี พลังวิญญาณระดับ 33 พลังจิตวิญญาณอยู่ที่ 241 ผ่านการทดสอบเบื้องต้น เมื่อได้ยินคำว่าผ่านการทดสอบเบื้องต้น หลู่เฉียนชุนไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาไว้ได้ และรีบพูดว่า ขอบคุณท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านอาจารย์ เฉินอี้เร่ยยิ้มและพูดว่า มาทดสอบในครั้งต่อไปได้ การทดสอบนั้นง่ายกว่าที่คิด เพียงก้าวไปข้างหน้า ถูกลูกบอลโลหะปาดจากนั้น เขียนรายงานข้อมูลและให้คำตอบว่าผ่านหรือไม่ แน่นอนว่ามีอาจารย์จากโรงเรียนเทียนหลัวที่รับผิดชอบในการบันทึก นักเรียนของชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงสามารถยืนอยู่ที่นี่ได้ มีการทดสอบมากมายในสถาบันการศึกษาดังนั้น จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะรับรองว่าการฝึกฝนของพวกเขาสามารถผ่านการประเมินได้ การทดสอบก่อนหน้านี้ทำได้ดีมาก รวมถึงหลิวเฟิงและเฉียนเล่ย พวกเขาทำตามเงื่อนไขทั้งหมดได้อย่างง่ายดายยกเว้นหลู่เฉียนชุน ทุกคนมีอายุประมาณ 12 ปี บางคนก็เกิน 12 ปีแล้ว แต่ตราบใดที่พวกเขาไม่เกิน 13 ปี พวกเขาก็ยังผ่านไปได้ และบางคนใกล้จะ 12 และต่ำกว่า 12 สุดท้ายก็มาถึงคราวของหลานเซียนโหย เมื่อคืนเขานอนหลับสบายมาก ก่อนหน้านี้เขาเหนื่อยเกินไปดังนั้น จึงไม่เป็นไรที่จะนอนต่ออีกนิด แต่การนอนครั้งนี้ทำให้เกิดอาการง่วงนอนดังนั้น เมื่อคนตรงหน้าเขากำลังทดสอบหลานเซียนโหยก็แค่หลับไปนิดหน่อยในที่สุดก็ถึงคิวของเขาแล้ว เขารีบเดินไปข้างหน้าเฉินอี้เร่ย เฉินอี้เร่ยมองเขาด้วยความงุนงง แม้จะง่วงนอนแต่ก็อดไม่ได้ที่จะสงสัย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นนักเรียนในการทดสอบเบื้องต้นเช่นนี้ ไม่มีคนไหนที่จะไม่กระตือรือร้น และเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่ได้ทักทายเขาและไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใครเลย เจ้ามีชื่อว่าอะไร เฉินอี้เร่ยถาม หลานเซียนโหยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้น ก็นึกขึ้นได้และพูดว่า สวัสดีครับ ข้ามีชื่อว่าหลานเซียนโหย เฉินอี้เร่ยเตือนเขาว่า ให้กำลังใจตนเองมิฉะนั้นอาจส่งผลต่อการประเมินความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเจ้า ใช่หลานเซียนโหยรีบเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาเพื่อให้มีสมาธิ ลูกบอลโลหะลอยอยู่เหนือหัวของหลานเซียนโหยและรัศมีตกลงมาปกคลุมร่างกายของเขาจากนั้นถอยหลังและข้อมูลก็ปรากฏขึ้น อะไรนะเฉินอี้เร่ยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อเห็นข้อมูล อายุกระดูก10 ปี เจ้าอายุน้อยกว่า11 ปีงั้นเหรอ เฉินอี้เร่ยถามด้วยความประหลาดใจ ในความประทับใจของเขาจากข้อมูลที่ได้รับจากโรงเรียนเทียนหลัว เด็กทุกคนมีอายุอย่างน้อย 11 ปี และบางคนอายุมากกว่า 12 ปี หลานเซียนหยูตัวสั่น เขาไม่เคยใส่ใจกับการประเมินอายุกระดูกมาก่อน แต่เมื่อเขาทำการทดสอบอายุที่แท้จริงของเขา ก็ถูกเปิดเผยทันที ข้าน่าจะอายุ 11 ในอีกไม่กี่วันนี้ เขากำลังจะอายุ 11 ในไม่ช้า เฉินอี้เร่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า แต่ในใบสมัครของเจ้าเขียนไว้ว่า เจ้าจะครบ 12 ปีในอีกไม่ช้า ปีหนึ่งจะแตกต่างกันได้อย่างไร หลานเซียนหยูเกาหัวของเขาและพูดว่า บางทีอาจจะเป็นตอนที่พ่อและแม่ของข้าส่งรายงานผิดเมื่อข้าไปที่โรงเรียนครั้งแรก การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้อาจารย์ของโรงเรียนเทียนหลัวที่อยู่เบื้องหลังประหลาดใจเล็กน้อย ร่างของหลานเซียนหยูถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในชั้นเรียนเยาวชนที่มีพลังสูง และเขาดูปกติ การทดสอบอายุกระดูกนี้จะทำให้อายุน้อยกว่า1 ปีได้อย่างไร เมื่อได้ยินว่าเขาอายุน้อยกว่า1 ปี การแสดงออกของจีหงบินนั้นน่าตื่นเต้นที่สุดเดิมที เขากังวลว่าถ้าหลานเซียนหยูอายุมากกว่า 12 ปี และพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับ 20 เท่านั้น เขาจะมีปัญหาในการประเมินในอนาคต แต่ถ้าอายุน้อยกว่า 11 ปี มันจะแตกต่างออกไป หากห่างออกไป 1 ปี คะแนนจากการประเมินรอบด้านจะดีกว่ามาก เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงชัดเจนมากโดยธรรมชาติ แต่เด็กคนนี้จะโกหกทำไม เฉินอี้เร่ยไม่ได้เจาะลึก หน้าที่ของเขาคือการประเมินว่าเด็กเหล่านี้มีสิทธิ์เข้าร่วมการทดสอบครั้งต่อไปหรือไม่ เจ้าอาจจะทรมานเล็กน้อยเมื่อเจ้ายังเด็ก พลังวิญญาณระดับ 20 ทำไมถึงเป็นระดับ 20 เจ้ามีวงแหวนวิญญาณที่2หรือไม่ มันเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่แปลกประหลาด มี ข้ามี หลานเซียนหยูพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เฉินอี้เรยกล่าวว่า พลังทางจิตวิญญาณ 499 เมื่อเห็นพลังทางจิตวิญญาณนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อย พลังจิตวิญญาณระดับนี้ค่อนข้างน่าทึ่ง เด็กอายุไม่ถึง 11 ปี ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนั้นใกล้เคียงกับอาณาจักรทะเลแห่งจิตวิญญาณแล้วงั้นเหรอ มันสามารถเป็นวิญญาจารย์ของแผนกวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้หรือไม่ ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า และตรวจสอบว่าเจ้ามีวงแหวนวิญญาณที่สองแล้วหรือไม่ เฉินอี้เร่ยกล่าว ตกลงหลานเซียนโหยรีบปล่อยย่านเงินครามที่มีลวดลายสีเงินในมือซ้ายของเขา และวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงก็ลอยขึ้น เฉินอี้เร่ยพยักหน้า เอาละการทดสอบเบื้องต้นผ่านแล้วหลานเซียนโหยผ่านการทดสอบเบื้องต้นโดยไม่มีความเสี่ยงใดๆ แต่สายตาของนักเรียนชั้นเยาวชนพลังสูงที่ยืนอยู่ข้างหลังเขามองแตกต่างกันเล็กน้อย นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาไม่รู้ว่าในที่สุดเขาก็ไปถึงวงแหวนที่สองได้เมื่อใด ที่สำคัญกว่านั้นวงแหวนวิญญาณของเขาแต่เดิมอายุ 10 ปี ได้พัฒนาถึงระดับ 100 ปีแล้ว นี่มันค่อนข้างผิดปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งหรูเฉียนชุนที่มองไปที่หลานเซียนหยูก็เริ่มระแวดระวังทันที ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ด้วยช่องว่างที่เพิ่มเติมในการฝึกฝนพลังวิญญาณ เขาไม่ถือว่าหลานเซียนหยูเป็นคู่แข่งอีกต่อไป โดยไม่คาดคิดฐานการฝึกฝนพลังวิญญาณของหลานเซียนหยูก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหัน วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไป และวงแหวนวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกันนอกจากนี้ พลังจิตของเขามีถึง 499 แล้วงั้นเหรอ กล่าวคืออีกขั้นหนึ่ง เขาสามารถเข้าสู่อาณาจักรทะเลแห่งจิตวิญญาณได้ พลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรทะเลจิตวิญญาณ เป็นพลังทางจิตวิญญาณในระดับใหม่แล้ว บทบาทของพลังทางจิตวิญญาณ ในเทคโนโลยีวิญญาณสมัยใหม่ และวิญญาจารย์ก่อต่อสู้มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ หลานเซียนหยูต้องทำให้หลู่เฉียนชุนกระวนกระวายใจเล็กน้อย หลังจากการประเมินเสร็จสิ้นเฉินอี้เร่ยก็จากไปพร้อมกับผู้อำนวยการจาง จีหงบินเรียกหาหลานเซียนหยูทันที อายุของเจ้าทำไมเป็นแบบนี้ จีหงบินถามอย่างจริงจัง ยินแทนฟานยังยืนอยู่ข้างเขาด้วยสีหน้าตกใจ การสอนของเขากับหลานเซียนหยูสามารถอธิบายได้ว่ารุนแรงมาก จนจีหงบินคิดว่าเขากำลังจะย้อนกลับมา แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่าหลานเซียนหยูแก่กว่าอายุ1 ปี โรงเรียนซือไดเคอร์มีเทคโนโลยีวิญญาณที่ล้ำหน้าที่สุด และการทดสอบอายุกระดูกจะไม่ผิดพลาด กล่าวคือหลานเซียนหยูอายุไม่ถึง 11 ปีจริงๆ แม้ว่าหุ่นจักรกลของโจรสลัดจะไม่แข็งแกร่ง แต่ก็น่าแปลกใจเกินกว่า ที่จะควบคุมเครื่องบินขับไล่และทำลายหุ่นจักรกล2ตัวได้ก่อนอายุ 11 ปี หลานเซียนหยูเกาหัวด้วยความลำบากใจและพูดว่า ดูเหมือนว่าพ่อแม่ของข้าจะเซ็นชื่อให้ข้าแบบนี้ ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อันที่จริงเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น จีหงบินขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้ เจ้ามีทางเลือก2ทางปีนี้ เจ้าไม่ต้องเข้าร่วมกับการทดสอบอีก เจ้าสามารถรอจนถึงปีหน้าได้ ด้วยอีก1 ปี เจ้าจะมั่นใจมากขึ้นหรือลองในปีนี้ ข้าแนะนำให้เจ้าลองต่อไป เพื่อที่ว่าแม้ว่าเจ้าจะไม่ผ่านการทดสอบ เจ้าก็ยังมีโอกาสในปีหน้าและปีนี้ เจ้าจะได้รับประสบการณ์มากขึ้น หลานเซียนหยูอายุน้อยกว่า1 ปี ซึ่งไม่ได้มีความหมายมากนักสำหรับยินแทนฟานแต่สำหรับจีหงบิน มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก หลานเซียนหยูกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นข้าก็ยังจะเข้าร่วม จีหงบินพยักหน้าและพูดว่าไปกันเถอะฝึกฝนต่อไป ขณะที่เขาพูดเขาดึงหลานเซียนหยูออกไป โดยไม่มองไปที่หยินแทนฟานที่อยู่ข้างๆเขา แต่คราวนี้หยินแทนฟานไม่ได้ตั้งใจที่จะหยุดเขา เขาอายุน้อยกว่า1 ปีโอกาสนี้ดีมาก และเขาไม่รีบร้อนเมื่อมีอัตราการยอมรับข้อผิดพลาด ถ้าหลานเซียนหยูเรียนกับเขาอีกปี เขาอาจจะแข็งแกร่งขึ้น สำหรับหลานเซียนหยูสถานการณ์ยังคงเลวร้าย และร้อนแรงต่อไป 3 วันผ่านไปในพริบตา และการทดสอบถัดไปที่จะต้อนรับชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงของโรงเรียนเทียนหลัว จะเป็นการทดสอบในดาวเทียนหลัวทั้งหมด จีหงบินยืนอยู่หลังโพเดียมและมองดูนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างใจเย็น ก่อนอื่นในฐานะอาจารย์ ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าที่ผ่านการทดสอบเบื้องต้น ข้าคิดว่าพวกเจ้าบางคนน่าจะเดาการทดสอบและการประเมินคือสิ่งที่ต้องทำใช่ เหตุผลที่ว่าทำไมชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงถึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อมุ่งเป้าไปที่การประเมินนี้ เจ้าควรสังเกตว่าหลังจากที่เจ้ามาที่สถาบันแล้วสถาบันการศึกษาไม่ได้รับสมัครชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง นี่เป็นเพราะชั้นเรียนเยาวชนพลังสูงต้องใช้ทรัพยากรมากเกินไป หากเจ้าไม่สามารถรับผลได้สถาบันการศึกษาก็จ่ายไม่ได้ เจ้าในฐานะชั้นเรียนทดสอบจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสถาบันการศึกษาและตัวเจ้าเองในการประเมินครั้งต่อไปดังนั้น เจ้าต้องจำสิ่งที่ข้าจะพูดต่อไป ก่อนที่เจ้าจะผ่านการทดสอบเบื้องต้น ข้าบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจุดประสงค์ของการทดสอบนี้คืออะไร เป็นเวลาเกือบ4 ปีแล้วตั้งแต่เจ้าเรียนในชั้นเรียนนี้และมีความกระตือรือร้นสูง ข้าเฝ้าดูพวกเจ้าเติบโตตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น อาจารย์ทุกๆคนได้เห็นการทำงานหนักและการฝึกฝนหนักของเจ้า และเป้าหมายของเจ้าคือการเป็นคนรุ่นใหม่ที่โดดเด่นอย่างแท้จริงในหมู่เพื่อนๆของพวกเจ้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ